มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ด้วยความที่ลุค zamurai สาวนี้แต่งน้อยมาก ฉะนั้นผิวต้องดีมาก เริ่มกันด้วยสกินแคร์ซึ่งปกติแล้วไม่เคยเริ่มด้วยสกินแคร์เลย ก็จะเริ่มด้วยสกินแคร์ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Lancôme Energy de Vie นะ Essence ซึ่งตัวนี้จะเป็น Essence ที่แบบว่าเฮ้ยมี oil แตกตัวบนน้ำก็คือเวลาโปะลงไปบนหน้าเนี่ยมันจะซึมเร็วมาก แต่ว่าไม่ทิ้งความมันไว้เยอะนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ก่อนเป็น essence สำหรับคนผิวแห้งมันก็จะแบบฟึบซึมหายไปเลยนะคะ แล้วก็พอ essence ลงไปแล้วเนี่ยอีฉันก็ต้องแบบว่ามีความให้ความชุ่มชื่นเพิ่มเติมแล้วก็กันความชุ่มชื่นออกจากผิวด้วย ก็จะเป็นตัวนี้ต่อนะคะ เป็น Kiehl's Pure Vitality Skin Renewing Cream นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีสารสกัดของน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็โสม ใช้แล้วต้องเอาไว้สักประมาณ 10 นาทีอะค่ะ เพราะว่าผิวมันจะได้แบบ absorb พวกครีมพวกนี้ลงไปก่อนแล้วมันจะฟูๆ พอผิวชุ่ม ผิวฉ่ำผิวฟูปุ๊บจะแต่งอะไรปุ๊บมันก็จะง่ายนะคะ ต่อด้วยเป็นรองพื้นนะคะ รองพื้นวันนี้ใช้ของ Make Up Forever Ultra HD นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ Y375 นะคะ Ultra HD Y375 สำหรับผู้หญิงผิวสองสีที่มี undertone สีค่อนข้างเหลืองๆอะ undertone สีเหลืองนะคะ ก็นี่แล้วก็หยดลงมานะคะ ประมาณนี้ buff ด้วยแปรง buff ด้วยแปรงนะคะ นี่จะเป็นแปรงหัวกลมของ Real Technique ซึ่งตัวเบอร์มันหายไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ก็เลยให้ดูรูปแทนแล้วกันนะ แปรงหัวกลม วิธีการ buff รองพื้น buff ก็คือวนอะวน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  ก็จะแบบว่าวนไปในทิศทางเดียวกัน วิธีนี้เหมาะกับคนผิวแห้งมาก คนผิวมันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยแบบเก็บความชุ่มชื่นของมอยเจอไรเซอร์ของรองพื้นน่ะให้มันอยู่ครบถ้วนนะคะวิธีการ buff นะคะ ก็คือ tap ก่อน เริ่มจากจุดที่ต่ำสุดของใบหน้าออกมา ต้องแบบว่าเฮ้ยเบาหน่อยหนึ่งนะ เพราะถ้าเกิดว่าลงน้ำหนักกับมันเยอะ มันจะไม่ไป มันจะเป็นก้อนเว้ย ทิปสำหรับการลงรองพื้น ด้วยความที่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ในการแต่งหน้าเว้ย มันจะแบบว่าเกลี่ยไม่ทัน ให้ลงทีละน้อยก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นโอ้ยเป็นกูรูเนี่ยเขาลง5จุดแล้วเขาก็แบบฟึบฟึบเสร็จเลยอย่างเงี้ย มันก็โอเคไงถ้าใครเชี่ยวชาญ ค่อยๆ buff ไปเรื่อยๆ เพราะถ้าเกิดมันแห้งแล้วมันเกลี่ยไม่ไปแล้วนะเว้ย มันก็จะเป็นก้อนๆ รองพื้นเสร็จแล้วมาต่อกันเลยค่ะ พอรองพื้นเสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บให้รอยใต้ตาที่มันแบบดูไม่ค่อยจะเรียบ ไม่ค่อยจะเนียบเท่าไหร่ด้วยการใช้ครีม Blush on the Road นะคะของ Passion View อันนี้ใช้ Road to Utah Coral Pink จริงๆแล้วว่าใช้ไม่ต้องเป็น cream blush ก็ได้นะ แต่ด้วยความที่ฉันจะใช้ตัว cream blush มาแต่งแก้มอยู่แล้วไง ก็เลยแบบเอาอันนี้แหละขี้เกียจหา item อื่น แต่จะใช้เป็นตัวลิปสติกที่เป็น moisturizing lipstick ลิปสติกที่มันมีความแบบฉ่ำๆหน่อยนะคะ โทนออกสีแดง ออกสีชมพูก็ได้ เนี่ยแล้วก็จากนั้นก็ใช้รองพื้นก็ได้ ที่ฉันขี้เกียจไปหาไอ้นี่ละ ขี้เกียจหาคอนซีลเลอร์ ใช้รองพื้นเอกเล็กน้อยมาแต้มนะ แล้วก็ใช้ตัว cream blush อีตะเกีย cream blush ตัวเนี้ยนะ มาลงที่ประมาณตรงแถวๆหน้าแก้ม เพราะว่า ตัว zamurai ที่ดิฉันแต่งเนี่ยฉันแต่งอ้างอิงกับเป็นภาพวาด zamurai สาวนะ แล้วเป็นการ์ตูน แล้วแบบว่าตาเขาจะค่อนข้างแบบหวานๆ ตาหวานๆแต่เศร้าๆอ่ะ ตาโตๆเศร้าๆนะ แล้วก็ ตัวเครื่องสำอางในการ์ตูนอ่ะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันจะเน้นตาแบบตาโตหวานเศร้า แล้วก็ผิวเหมือนมีเลือดฝาดอยู่ที่หน้าแก้มอะไรประมาณนั้น อ่ะเนี่ยลองยิ้มก็ได้ อีตรงส่วนเนี้ย แล้วก็ลงไปก่อน ใช้ฟองน้ำใช้แปรงเกลี่ยนิดนึงแกเดี๋ยวมันจะแบบ เป็นก้อนนะคะ จากนั้นก็ลงแป้งฝุ่นโปร่งแสงเลยเพื่อที่จะเซตเพื่อเซตเท่านั้นฉันไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าเยอะมากๆเนี่ย งาน zamurai จะกลายเป็น zamurai ไอ้นี่ไป zamurai แป้งทอดไปเพราะมันหน้ามันจะเป็นก้อนนะคะแกใช้ของ Solar Primer Loose Powder SPF 35 ค่ะ ตัวนี้วิธีการใช้ก็คือแบบกระถอกแป้งออกมา กระชอกออกมาปุ๊บ ถ้าเกิดว่าลูกสาวน้อยๆทั้งหลาย ส่วนใหญ่ก็จะเอาที่ติดไอเนี้ยทาเลยใช่ไหมแนะนำว่าให้ เอาแปรงอะแตะมันอีกทีนึง แตะไปบนพัฟอะแกมันจะได้แป้งที่ไม่ได้เยอะมาก แตะเงี้ย และแล้วก็แบบ touch up นิดนึง ใช้ฟองน้ำที่มา ใช้มากับตลับนะคะ กดๆนิดนึง เพื่อความนวลเนียน จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มแต่งคิ้ว แต่งคิ้วแต่งตาง่ายมาก อันนี้ใช้แบบ daily look ได้เลยนะ แต่งคิ้วในลุคนี้ก็คืออยากให้คิ้วมันแบบละมุนนีสีสยามนิดนึงให้นวลๆอะนะ ไม่อยากให้แบบเฮ้ย คิ้วเข้มมากเพราะมันจะกลายเป็นสายฝอไป ก็จะใช้ตัวแปรงของซูเปอร์มัมนะคะ เบอร์นี้จะเป็นหัวที่แบบกลมๆแบนๆอย่างเงี้ยนะคะ มาแตะกับตัว Eye Shadow ของ Supermom Palette นะคะ Look Palette Natural Eye Shadow Palette ตัวนี้ สีนี้ แตะบางๆ แล้วก็ระบายตามเส้นขนคิ้ว ของเราคือการขึ้นโครงนั่นแหละ วิธีนี้นะมันจะได้คิ้วที่แบบว่าดูละมุนนีอ่ะดูนวลๆดูไม่เข้มจนเกินไปเหมาะสำหรับลุคที่ไม่ได้ต้องการความดุดันมาก คือความอดดุดันมันต้องมาจาก inner นะคะ ซึ่งฉันเป็นคนที่แบบ inner เพียบพร้อมมากพูดเลย เนี่ยเราก็แบบว่าตามโครงคิ้ว ขนคิ้วของเรานะ Tips ของการแต่งคิ้วแบบนี้คือการคิ้วให้ดีค่ะ การคิ้วให้เป็นรูปร่างที่สวยงาม มันจะทำให้ง่ายขึ้นเยอะเลย พอได้โครงคิ้วมาเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเริ่มเขียนคิ้วค่ะ ให้มันมีรูปทรงที่แบบเฮ้ยตามที่เราต้องการ เขียนคิ้ววันนี้มาดามเม้าม์ใช้ตัวเขียนคิ้วของ Coslook นะคะ 1 2 3 1 2 3 bro 1 2 3 bro จาก Coslook นะคะ เป็นสีประมาณเนี้ย นะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆ คือแบบเอาออกมามันจะเป็นแบบ ดินสอเขียนคิ้วที่มีความแบนอยู่ ทรงคิ้ววันนี้เป็นทรงแบบตรงๆหน่อยนะจ๊ะ ไม่มีโค้งเยอะ ความคิ้วเสร็จแล้วเธอก็จะต้องย้อมสีคิ้วนะคะ ย้อมสีคิ้วอำเภอนะอำเภอสีคิ้ว ย้อมสีคิ้ว <laughs> ย้อมสีของคิ้วเนี่ยนะคะ ด้วยไอ้นี่เป็น มาสคาร่า eyebrow นะคะ Heavy Rotation Coloring Eyebrow จะเป็นสีน้ำตาล Heavy Rotation Coloring Eyebrow สีน้ำตาลนะคะ นอกจากมันจะย้อมสีของขนคิ้วของเราให้มันดูอ่อนลงแล้ว หน้าเราจะได้แบ๊วนะคะ ก็คือมันจะช่วยทำให้ขนคิ้วเราตั้งไม่ตกด้วย เพราะบางคนขนคิ้วยาวมากไง เวลาเขียนคิ้วมันจะลำบากเนาะ มันตกไง อันนี้ก็จะแบบช่วยยึดไว้ สำหรับการใช้ mascara eyebrow นะคะ ก็คือ อย่าปัดให้มันจังเนื้อเยอะ เพราะถ้าเกิดปัดจังเนื้อเยอะมันจะกลายเป็นก้อน ปัดแบบว่าจากปลายๆก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบเอาเศษที่เหลือน่ะ ช้อนโคนขึ้นมาฟึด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 อย่างนี้นะคะ แต่งตาก็เหมือนเดิมใช้ palette ของส้วมมัมนี่แหละขี้เกียจหา Neutral Eye Shadow Palette นะคะ เราก็จะใช้แค่3สี2สีก็ได้แล้วแหละฉันว่านะ ก็จะเป็นสีปกติเป็นสีขาวๆ ให้เปลือกตามันดูขาวๆ อย่างนี้อันหนึ่ง แล้วก็เป็นสีน้ำตาลออกแดงๆนะคะ ประมาณอันนี้ อีกอันหนึ่ง เปลือกตาด้านล่างตั้งแต่ขนตาจนไปถึงชั้นพับเราใช้สีขาวก่อนเด้อ <laughs> แต่งลุค zamurai แต่ทำไมไปทางอีสานวะ <laughs> ใช่ไหม เตอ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  คือตั้งแต่แบบหัวตายันท้ายตาเลยนะแก แล้วก็อย่าเลยชั้นพับ ต่อกันเลยนะคะ ก็เอาสีที่2ตะกี้เนี้ยเราก็ใช้ โอ้ย ข้างบ้านเขาตำน้ำพริกอยู่นะคะแก ฉะนั้นด้วยความที่ฉันไม่อยากรอ ก็ฟังเสียงตำน้ำพริกไปคู่กับการแต่งหน้าของฉันแล้วกันนะคะ <laughs> สีที่2มาเลย สีที่2ตะกี้นี้ที่ฉันชี้ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลออกโทนแดงๆหน่อย ก็ใช้แปรงที่ยาวๆหน่อยนะคะ นี่เป็นซุปเปอร์มัม078 จะเป็นแปรงที่แบบว่าเป็นพุ่มกลมๆแต่ยาวๆ อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ก็ได้ พอหาเจอปุ๊บก็ ใช้ตรงปลายๆมาจิกลงไป ไล่จากหัวมา คือจริงๆแล้วการใช้อายแชโดว์ในคลิปนี้นะ คือใช้เพื่อทำให้ตาดูมีรูปร่างที่ชัดขึ้นเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้ให้มีสีอะไรจริงจังหรอกแก โอเคนะคะ จากนั้นก็จะมาเริ่มเขียน inliner แล้ว โอ้โหยายมาก inliner ที่ใช้ 2 อัน 2 สี สีดำกับสีน้ำตาลนะคะ จะเป็น Maybelline Gel Liner Maybelline Eye Studio Lasting Drama Gel Eyeliner นะคะ สีดำใช้กับ eyeliner สีข้างบนนี้ ข้างบนเปลือกตา ส่วนสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล สีดำ สีน้ำตาลใช้ข้างล่าง ตรงนี้ ตั้งแต่หางตามาจนถึงกึ่งกลางของตาดำ มาเริ่มเลยนะคะ ด้วยสีดำ Maybelline Eye Studio Lasting Drama Gel Eyeliner นะคะ เราก็จะใช้แบบแปรงหัวตัดๆแบบนี้ ตัดๆเฉียงๆ มันจะทำให้เข้าซอกตาได้ดีขึ้น trick ของการวาดอายไลเนอร์ลุค zamurai นะคะ trick ของการแต่งหน้าลุค zamurai นี้ก็คืออายไลเนอร์ตรงกลางอ่ะค่อนข้างใหญ่เพื่อจะทำให้ตามันโตขึ้น แล้วก็มีสีน้ำตาลข้างล่างเพื่อจะทำให้รูปตามันเป็นแบบตากลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งฉันก็ตากลมอยู่แล้วแหละ คนอื่นทำอาจจะยากหน่อยนะ ถ้าไม่ได้มีตาแบบดิฉันไอ้ยะ นี่ได้ข้างในมาแล้ว หางไม่ต้องวิงนะจ๊ะ เพราะว่าลุคนี้นี่ ไม่เน้นหาง แต่ตาโตในที่นี้ก็ไม่ถึงกับต้องไป หา big eye ควายตะลึงมาใส่นะแก มันจะโตไป อายไลเนอร์แบบเจลนะ มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันควบคุมทิศทางง่าย ด้วยความที่มันใช้พู่กันไง แล้วก็ มันได้ความกึ่งคมและกึ่งฟุ้ง ถ้าเป็นดินสอคือตามันจะคมไปเลย มันจะคมเกินไปไง เราไม่ต้องการให้ zamurai ของเราไปสายฝอขนาดนั้น ต้องการให้มีความละมุนฟุ้งนิดนึงก็ต้องใช้เจลแทนนะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นสีน้ำตาล เป็นเจลเหมือนกัน จากปลายตาจนมาถึงกึ่งกลางของลูกตาดำ แต่แกไม่ใช่มองหน้าไปทางนี้ อย่างเงี้ย เราเอากึ่งกลางลูกตาดำตรงนี้ไม่ใช่นะ หมายถึง <laughs> มองตรงๆอย่างเงี้ยนะ เอามา เห็นไหมมันจะเห็นอาณาเขตของลูกตาดีขึ้น ตาแกก็จะกลม กลมโต เหมือนโคเพิ่งคลอด นี่ไง กลมโตเหมือนโคเพิ่งคลอดแบบตาลูกวัวเคยได้ยินป่ะ ตาลูกวัวมันจะแบบว่าอ่อนๆอะไรเงี้ย เห็นไหมตาจะแบบทรงตาเปลี่ยนเลยตะเกียแต่ตะกี้ตาแบบเฮ้ยดูโตๆตอนนี้ก็แบบว่าดูเหมือนเศร้าๆหน่อยนึงไหมคะ จากนั้นนะทุกอย่างเมื่อมันเป็นเจลแล้ว เจลหมายความว่ากึ่งเปียกกึ่งแห้ง ถ้าเกิดว่าไม่ทำให้มันแห้งมันก็จะเยิ้มระหว่างวันนะคะ เราก็จะใช้ ตัวอายแชโดว์ที่เป็นฝุ่นเนี่ยแปะทับลงไปนะ ดิฉันก็จะใช้สีนี้แล้วกัน สีนี้ผสมกับสีดำนิดนึง ในการแบบแปะข้างบน แปะเพื่อล็อกเจลให้มันแบบดูแห้งๆหน่อยหนึ่งนะ เพราะถ้าเกิดไม่ล็อกมันก็ ถ้าเหงื่อมาก็บรรลัยเลยนะคะเธอ วิธีการแปะก็คือแบบแปะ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 ให้ทั่วกับเจลตะแกะแก แล้วก็ blend มัน blend ด้านบนนิดนึง แล้วก็เอาสีดำแปะด้านล่าง ไม่นะคะ ส่วนไอ้ตัวสีน้ำตาลอ่ะเราก็ใช้แปรงแตะสีน้ำตาลมาวนข้างใต้ตา เล็กน้อย โอเค สร้างมิติให้ดวงตาที่กลมโต เหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดนะคะ ด้วยการใช้เธอ M Matte Waterproof Gel Liner เติมน้ำหัวตานิดนึงนี่เพื่อความแบ๊ว จากนั้นดัดขนตากันเลย เราจะเริ่มสู่กรรมวิธีของการใส่ขนตาปลอมกันแล้วนะคะ เราต้องปัดมาสคาร่าด้วยไหมหนูต้องดัดขนตาด้วยไหมคุณแม่ ต้องดัดว่ะ เพราะว่าขนตาจริงกับขนตาปลอมอ่ะ ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปโดยที่เราไม่ปัดมาสคาร่าหรือดัดนะ มันจะเห็นเป็น2ชั้นอย่างชัดเจนเลยอ่ะ มันจะโป๊ะได้นะคะ ผู้ชายก็จะจับได้เวลาแต่งหน้า ซึ่งจริงๆก็จับได้ตั้งแต่แรกที่เห็นหน้าคุณแล้วล่ะ <laughs> ปัดเพื่อเซตรูปทรงของขนตาให้มันดูโค้ง เพื่อที่จะรับกับตัวขนตาปลอม มันก็จะช่วยดันขนตาปลอมให้มันเบิ่งขึ้นได้แค่นั้นเองนะคะ เนี่ยปัดแค่ชั้นเดียว ขนตาในวันนี้ใช้ของบอกต่อค่ะ เบอร์ Y005 ใช้ ตัดหัวท้ายให้แบบว่าต่อแค่ซ้อนชั้นแค่ตรงกลางอย่างเดียวนะคะ เนี่ยซ้อนชั้นแค่ตรงกลางอย่างเดียว เหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะทำตาให้ละตาของเราแบบว่าดูโตขึ้น คือเพิ่มความกว้างของตรงกลางตาให้ตามันดูกลมๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเพิ่มตรงปลายๆตามันก็จะเฉียวๆยาวๆขึ้นเหมือนฝรั่งใช่ป่ะ เนี่ยแหละเป็นการเปลี่ยนรูปตาของเรานะคะ เวลาติดขนตาในคลิปอะเมื่อก่อนนี้จะมีคนถามบอกว่าเฮ้ย มาดามเม้าม์หนูแบบว่าติดขนตาไม่เห็นง่ายเหมือนคนของที่มาดามเม้าม์ติดเลยวะทำไมดูมันง่ายง่ายนี่แหละมันมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวคือทิ้งกาวไว้นิดนึงค่ะ ให้มันแบบกึ่งกึ่งแห้งกึ่ง เหลวๆอย่างนี้แล้วก็ติดอีกชั้นหนึ่งที่ตรงกลาง ต่อด้วยการปัดมาสคาร่านะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อเชื่อมขนตาจริงกับขนตาปลอมให้มันเข้ามาอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนเดิม Kiss Me Heroine Made นะคะ อันนี้สำหรับลอง เป็น Long and Curl Mascara นะคะ ตามมาด้วยการปัดแก้ม ปัดแก้มก็จะใช้ของ Palette Super Mom โอ้ใช้วันนี้ใช้ของ Super Mom เยอะเว้ย Super Mom นะคะ ตัวนี้เป็น Super Mom Brushing Brush นะคะ สี Wax Flower 409 ปัดที่หน้าแก้มเบาๆ ปัดที่หน้าแก้มเบาๆนะคะ แปรงก็จะใช้แปรงแบบอันเนี้ยที่แบบว่า พุ่มๆ สามเหลี่ยม แท็บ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  ต่อด้วยนะคะการทาลิปสติก ลิปสติกจะใช้ 2 สีด้วยกันนะคะ ลิปสติกจะใช้เป็นลิปสติกสีชมพูนะคะจาก Make Up Forever Artist Root นะคะ สีนี้สี C106 นะคะ Artist Rouge Cream สีประมาณนี้แล้วก็เป็น Cathy Doll Juicy Tint นะคะซึ่งหาซื้อได้ตามเซเว่นนะอันเนี้ยส่วน Make Up Forever ต้องไปซื้อที่เคาน์เตอร์ของเขา ก็จะใช้เป็น tint ตัวนี้ข้างในปากเป็นตัวเนี้ยทาข้างนอกนะคะ ก็จะได้อารมณ์แบบว่าปากแดงๆเรื่อยๆอยู่ข้างในแล้วข้างนอกเป็นแบบสีหวานๆชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันแบบละเลื่อละเลื่ออยู่ข้างในนะคะ ก็คือทาประมาณครึ่งปาก จากนั้นก็จะเป็น Make Up Forever Artist Rouge ระบายข้างนอกค่ะ เริ่ม จากนั้นปัดกรอบหน้าด้วย Ingrid นะคะ Ingrid Cosmetic ตัวนี้จะเป็น Bronzing Powder นะคะ ใช้แปรงที่แบบว่าค่อนข้าง โอ้โห เอานี้แทนก็ได้ จริงๆ น่าจะหัวเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ แต่อันนี้มีหัวใหญ่ละ ต้องปัดระวังระวังหน่อย ก็ลงช่วงแบบดูหน้าเราว่าตรงไหนอยากจะให้เล็กใช่ป่ะ ตรงนี้ฉันอยากให้เล็กลง ตรงนี้ช่วงนี้ ดิฉันก็ลง เนี่ยดิฉันก็แบบเฮ้ยอยากให้ตรงนี้ชัดๆ ฉันก็ไล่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 ข้างล่าง เนี่ย โอ้โห หน้าปิกกีต้าเลยมึง เห็นไหมล่ะ ข้างบน อ้าวไม่ต้องใส่ก็ได้นี่หว่า ข้างบนคือว่าเดี๋ยวใส่หน้าม้า เย้ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืม light จมูกด้วย ดังก็ไม่ค่อยจะมี เอาตะเกียบ bronzing ตะเกียบนะคะ มา light นะ ชึบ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  ความดีงามของมันคือการ light จมูกอย่างเงี้ยนะ มันจะทำให้แบบหัวคิ้วเราละมุนนีไปด้วย ข้างล่างด้วย มันจะได้ดูเหมือนจะงอยแบบว่าเฮ้ยพุ่งๆสูงๆ มีเงาเงา ความเงาของจะงอยจมูกนี้ จากนั้นนะคะเป็น highlighter ของ Ingrid Cosmetic เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ highlighter เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องระวังมากเลยนะ ฉันก็จะใช้แปรงพัดของซูเปอร์มัมเหมือนกันตัวนี้มาในการลงนะคะ ก็แบบปัดเล็กน้อยชึบ ความคางยาว <laughs> หลอกว่าคางยาวไม่ ซึ่งจริงๆเราไม่มี ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่คอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์ก็แบบเลือกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยแก ยี่ห้อไหนก็ได้เอามาเถอะ โอ้โห จากนั้นเก็บความเรียบร้อยด้วยแป้งนะคะ รันเป็นแป้งรองพื้น แป้งอัดแข็งผสมรองพื้นนะคะ ดิฉันจะใช้เบอร์ 33 นะ ก็ใช้แป้งรันในการ touch up ทุกสิ่งนะคะ การ touch up ของดิฉันก็คือจะใช้แปรงนะ แปรงแต่งหน้า คือแป้งเนี้ยจะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบ high coverage มากนะ ก็คือปกปิดดีมาก แล้วก็กันน้ำ กันน้ำก็คือเจอเหงื่อแล้วไม่เป็นไรนะคะ มันกันน้ำมาก โอเค นี่คือ finish look แล้ว เรามาใส่หน้าม้ากันมา ความ zamurai ต้องใส่หน้าม้าด้วย ดูสิ so good ก็ดูระดับความม้าของเรา นี่เลือกแบบหน้าม้าที่มีจรมันจะได้ดูแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนึงนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะกับลุค zamurai ในวันนี้นะเอ้ย เดี๋ยวเราไปดูว่าพอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มี prop เข้ามาประกอบแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พร้อมทั้งมีการสัก paint ลายไปข้างๆนี้ด้วยนะคะ ตามไปดูว่าลุค zamurai ของเรา finish look จะเป็นยังไงค่ะ